สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 26 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 165 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ยูกิมุระเอาชนะการสูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไปได้ ทำให้ยูกิมุระกลับคืนสู่เกมได้อีกครั้ง แถมยังเล่นได้เข้าขากับโทคุงาวะซะด้วย และทั้งสองมีความสามารถอีกอย่างที่เรียกว่าลางสังหรณ์สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าอีกฝ่ายจะตีลูกออกมาแบบไหน แล้วทั้งสองก็ได้เข้าสู่สภาวะใหม่ของการเล่นคู่ ที่เรียกว่าสภาวะการสั่นพ้อง แล้วต่อจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อาโตเบะและเพื่อนเก่าของเขาได้มีการสนทนากัน แล้วอาโตเบะก็ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วตัดมาที่บรรยากาศในสนามอีกครั้งที่เริ่มมีความดุเดือดมากขึ้นกว่าเดิม ทางวอล์กได้กล่าวชื่นชมยูกิมุระและโทคุงาวะไปว่า ความสามารถของทั้งสองคนตอบรับซึ่งกันและกัน จึงทำให้ทั้งสองคนสามารถเข้าสู่สภาวะการสั่นพ้องขึ้นมาได้ โดยความสามารถของโทคุงาวะที่เด่นเรื่องลางสังหรณ์และความสามารถของยูกิมุระที่เด่นเรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 แล้วความสามารถของทั้งสองนั้นก็ได้เข้ามารวมกันทำให้เกิดความสามารถใหม่ขึ้นมาในระหว่างการแข่งขันที่เรียกว่า Sixth Sense หรือสัมผัสที่ 6 นั่นเองสินะ ดูเหมือนว่านอกจากคุนิมิสึแล้วที่แถบตะวันออกยังมีผู้เล่นที่มีความสามารถสูงอยู่แบบนี้ต้องหลายคนสินะ น่าสนุกดีนี่ ทางยูกิมุระได้ยินในสิ่งที่วอล์กพูดเลยได้คิดอยู่ในใจว่า พวกเรากำลังใช้สัมผัสที่ 6 อย่างนั้นหรอ แต่ว่าตอนนั้นเรามองเห็นอนาคตได้ชัดเจนมาก ก่อนหน้าที่แฟรงเกนสไตเนอร์กำลังจะตีลูกออกมา ก็เป็นภาพที่เราเห็นมาก่อนล่วงหน้าจริงๆนะ เบียวโดอินเห็นแบบนั้นถึงกับอมยิ้มออกมา แล้วได้พูดออกมาว่า ในที่สุดพวกนายก็ตามมาถึงจุดนี้ได้แล้วสินะ โอนี้ก็ได้ออกมาพูดเช่นกันบอกว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกนี้ สุดยอดร้ายกาจมาก ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย ชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ ทางดุกเลยขอพูดเสริมไปอีกว่า นั่นสินะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กพวกนั้นจะเก่งขึ้นได้มากถึงขนาดนี้ อิริเอะเห็นแบบนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เลยคิดอยู่ในใจว่าสองคนนั้นสามารถเข้าถึงสภาวะการสั่นพ้องได้ ไม่แน่นะสองคนนั้นอาจจะทำให้การแข่งในครั้งนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้เลยสินะ จากนั้นการแข่งขันก็ผ่านมาเรื่อยๆ จนกรรมการได้ขาดคะแนนไปว่า เกมญี่ปุ่น 2-5 ทางผู้ชมในสนามถึงกับอึ้ง แล้วได้ตะโกนออกมาว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่า combination ของทีมญี่ปุ่นสุดยอดจริงๆ ถ้าพูดถึงการเล่นคู่ก็น่าจะเป็นทีมเยอรมัน ที่มีมือโปรวอล์กไม่ใช่หรอ แต่หลังๆกลับโดนตีตื้นมาได้ซะอย่างนั้น ไม่เข้าใจจริงๆ เลยโว้ย ต่อจากนั้นเกมก็ผ่านมาเรื่อยๆอีกครั้ง จนกรรมการขาดคะแนนไปว่า เกมญี่ปุ่น 3-5 เกม ทางคนดูในสนามถึงกับอุทานมาว่า เฮ้ย หรือว่าทีมเยอรมันที่มีมือโปรวอล์กจะพ่ายแพ้ต่อทีม no name อย่างทีมญี่ปุ่นงั้นหรอเนี่ย QP เลยได้ออกมาพูดว่า แย่ละ การสั่นพ้องเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่จริงๆ ต้องแก้ไขให้รอดไปให้ได้ ไม่งั้นทีมเยอรมันของเราแย่แน่ เราจะแก้ไขยังไงดีล่ะ วอล์กทางคริฮาระได้นึกถึงเหตุการณ์ ตอนที่เขาเข้ามาอยู่ในค่าย U17 ในตอนแรก เลยได้พูดออกมาว่า ใช่แล้ว เราจำได้ดีเลย ในตอนนั้นที่เราได้เห็นคุณโทคุงาวะทันที ที่เราได้เห็นดวงตาของเขาจู่ๆร่างกายของเราก็ขยับไม่ได้ขึ้นมา รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเหมือนกับกัปตันยูกิมุระมาก จากนั้น QP เลยเข้ามาถามเทสกะไปว่า คุณนิมิสึทำไมถึงเลือกวอล์กมาเป็นคู่ฝึกซ้อมอยู่ตลอดเลยล่ะ หรือว่านายสนใจความสามารถอะไรของวอล์กนั้นเหรอ เทสกะเลยตอบ QP ไปว่า ผมคิดว่าวอล์กน่ะเขามีนิสัยและบุคลิกเหมือนกับผม และอีกอย่างผมคิดว่าวอล์กน่าจะมีฝีมือที่เก่งที่สุดในบรรดาผู้เล่นทีมเยอรมันเลยก็ว่าได้ครับ ฝั่งทีมญี่ปุ่นโมริก็ได้เข้ามาพูดกับซึกิไปว่า นี่คุณซึกิคิดอย่างผมที่คิดอยู่ใช่ไหมครับ ถึงจะคิดเอาไว้ว่าอยากจะเห็นอะไรเจ๋งๆในการแข่งขันระดับโลกอย่างการสั่นพ้องนี่ แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า จะได้เห็นจากทีมของเราเองแบบนี้ซึกิเลยตอบโมริกลับไปว่า ใช่แล้วล่ะ ฉันก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ว่าจะเป็นแบบนี้นะโทโนะเลยเข้ามากระซิบบอกคิมิจิมะไปว่า เฮ้ย น่าสนุกดีนี่นา งั้นถ้าฉันกับนายมาทำการสั่นพ้องกัน คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นดีไหมล่ะ คินิจิมะเลยตอบโทโนะกลับไปว่า เฮ้อ ฉันไม่เอาด้วยกับนายหรอกนะโทโนะการสั่นพ้องอะไรนั่นน่ะฉันไม่สนใจหรอก จากนั้นในระหว่างการแข่งขันยูกิมุระได้คิดอยู่ในใจว่าสุดยอดไม่น่าเชื่อเลยเราสามารถมองเห็นช่วงเวลาหนึ่งของอนาคตได้อย่างชัดเจนนี่นะหรอสัมผัสที่ 6 แล้วยูกิมุระก็ได้ตีลูกโต้กลับไปทางคิริฮาระเห็นแบบนั้นถึงกับดีใจสุดๆเป็นอย่างมากถึงกับพูดออกมาว่าสุดยอดไปเลยครับพวกกัปตันอ่านทางเกมของทีมเยอรมันออกได้หมดเลยนี่นาลุยไปเลยครับทีมญี่ปุ่นจากนั้นยูกิมุระก็ได้เห็นภาพอนาคตที่วอล์กตีลูกแบบทวนคอร์ตแล้วยูกิมุระก็ได้วิ่งไปรับลูกที่วอล์กได้ตีออกมาซึ่งทางวอล์กเห็นแบบนั้นเลยคิดอยู่ในใจว่า ถึงจะมีสัมผัสที่ 6 ก็ตามแต่การเล่นของพวกนายน่ะก็จะกลายเป็นเพียงแค่อดีตอยู่ดีนั่นแหละซึ่งลูกที่วอล์กตีออกมามีการสปินหมุนลูกอย่างแรงทำให้ยูกิมุระที่วิ่งไปรับลูกแร็กเก็ตหลุดมือกระเด็นเลยทีเดียวยูกิมุระถึงกับตกใจเป็นอย่างมากแล้ววอล์กก็ได้บอกกับยูกิมุระกับโทคุงาวะไปว่าเป็นอะไรไปล่ะสิ่งที่พวกนายมองเห็นน่ะเป็นอนาคตที่ตัวเองตีโต้กลับไม่ได้สินะ แล้วการแข่งขันจะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามได้ในตอนหน้านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 26 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 165 ก็เป็นตอนที่มือโปรอย่างเจเกนวอล์กเริ่มเปิดฉากเอาคืนบ้างแล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่ทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ The Movie Game of Future ลิกไคปะทะเฮียวเทกันเลยนะครับเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ามาแล้วที่รอคอยขอเป็นความหวังเล็กๆที่ภาวนาให้เข้าไทยค่ะอ๋อหมายถึง The Movie ใช่ไหมครับก็อย่างที่แอดบอกไปนะครับคือโอกาสเข้าก็ถามว่ามีไหมก็นิดเดียวครับก็คือเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทางญี่ปุ่นนะครับก็คือขายเป็นแบบ DVD Box Set ไปแล้วแล้วก็มีการถ่ายทอดสดเนาะผ่านทาง Unext TV ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเข้าไทยไหมแต่แอดคิดว่า ไม่น่าเข้าไทยนะครับก็คือประมาณสัก 90% แต่ก็มีความหวังเนาะก็ต้องลุ้นๆกันไปเนาะ โอเคครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่2บอกว่าพี่คะหนูมีคำถามค่ะโอ้โหยาวมากเลยพี่รู้จักเรื่อง The Prince of Tennis ครั้งแรกจากมังงะหรืออนิเมะก่อนกันคะแล้วพี่ชอบใครมากที่สุดในเรื่องนี้คะอ๋อโอเคครับก็แอดก็รู้จักการ์ตูนนี้คือมาจากผ่านทางช่องนี้เลยช่อง9การ์ตูนนี่แหละครับโอ้โหนานมากเลยใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าแอดก็รู้จักในสมัยที่เป็นแอนิเมชันไปเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ได้อ่านเป็นมังงะเลยทีนี้ถามว่าแล้วตัวละครที่แอดชอบเป็นตัวละครอะไรก็แน่นอนครับก็คือตัวละครที่เด่นเลยคือนี่เลยฟูจิชูสุเกะนั่นเองเป็นตัวละครที่แบบ คือมีความเก่งอยู่ในตัวแล้วก็มีความแบบบุคลิกที่อ่อนโยนอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวละครที่แอดชอบมากที่สุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับคอมเมนต์ที่3บอกว่าเกินคาดมากๆค่ะไม่คิดว่าซาดะจะมาเล่นคู่กับเรนจิตื่นเต้นมากๆอยากให้เข้าไทยอ๋อ โอเคครับก็อย่างที่บอกครับคือแอดก็โอ้โหตกใจว่าเอ้าทำไมสองคนนี้มาคู่กันโหถ้าเป็นอย่างนี้คู่แข่งก็ตายนะสิ แต่ความจริงในเนื้อเรื่องไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับก็ฝั่งเฮียวเทไม่ว่าจะเป็นคาวาจิแล้วก็โอโทริก็โหสู้อย่างสุดความสามารถเหมือนกับว่ามีความทุ่มเทอย่างมากเลยนะครับก็ ลองไปดูได้นะครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับเนาะ โอเคครับผม ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่4บอกว่าเสียดายเฮียวเทไม่ส่งจิโร่ลงแข่งอยากเห็นฝีมือจิโร่มากกว่านี้จริงๆส่วนฝั่งที่ใครนีโอไม่ได้ลงแข่งถือว่าเกินคาดจริงครับก็นีโอนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดอะไรมากครับคือ ถ้าลงคือไม่ไหวครับคือยังไงก็น่าจะเฮลเทก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าตั้งแต่เนื้อเรื่องผ่านจาก World Cup มานีโอสามารถกลายเป็นใครก็ได้ในตัวละครใน World Cup อีกโอ้โหแบบความสามารถแบบโกงมากก็ดีแล้วครับแต่ก็ถามว่าถ้าอาคุตากาวะจิโร่เนี่ยไม่ลงนี่มันน่าแปลกเนาะมันน่าเป็นตัวละครที่แบบ น่าเสียดายคือแบบแค่พลาดนิดเดียวอย่างเช่นในเนื้อเรื่องคือเปิดมาอย่างเท่เลยคือเอาชนะฟูจิยูตะ ภายในระยะเวลาแค่10นาทีแต่หลังจากนั้นแพ้ฟูจิปุ๊บหายไปเลยเนื้อเรื่องคือจิโร่ถูกตัดไปเลยก็คือการแข่งก็หายวับไปเลยก็น่าสงสารตัวละครนี้อย่างมากเลยนะครับต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าทำประวัติเบียวโดอินหน่อยครับเพราะผมรู้แค่ว่าตอนแรกโทคุงาวะเป็นหัวหน้าคอร์หนึ่งก็คือเก่งที่สุดณตอนนั้นแต่อยู่ดีๆเบียวโดอินโผล่มาได้ไงอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวแอดจะทำ ข้อมูลประวัติของเบียวโดอินให้นะครับเพราะว่าประวัติพี่แกคือโชกโชนอย่างมากเลยนะครับก็เดี๋ยวแอดจะทำให้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะได้คลายข้อสงสัยเนาะว่าเอ๊ะทำไมเบียวโดอินโผล่มาปุ๊บทำไมโทคุงาวะถึงแบบโหแบบไม่ค่อยไหวเลยเนาะเจอกับเบียวโดอินเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ